สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ขาวๆเราก็มีนะคะ แต่ไม่ค่อยได้โชว์ค่ะ เอาเขาเรียกอะไรอะ อัลบิโน่ <laughs> ว่าว่าตือพี่น้องภาษาอังกฤษแหม อัลบิโน่ก็หมายถึงว่าเผือกนั่นแหละค่ะ พวกตระกูลเผือกเผือกขาวๆตาแดงๆเนาะ อัลบิโน่คือนกเนี่ยสีขาวๆสวยๆงามๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชม อ่าก็ฝึกเรียกฝึกฝึกพูดอยู่อัลบิโน่ปิโน่ถามคุณสามีคุณตาก็ไม่โดไม่โด <laughs> ยายเลี้ยงได้ยายเลี้ยงเป็นแต่เรียกไม่ค่อยจะถูกค่ะ อ่านางไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกค่ะ ไม่ค่อยได้อ่าถ่ายลงคลิปอะไรเนาะคะ เพราะว่ามัวแต่ไปวุ่นวายอยู่กับอ่าสายแก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม มาก็จะแทะจะแกะน้องรำคาญค่ะ ถามว่าเชื่องไหมเชื่องค่ะ เชื่อง เกาะไหล่เกาะบ่าเล่นดึงผมหงอกให้ยายเล่นสนุกสนุกเพลินๆเหมือนกันค่ะ อ่านางเรียบร้อยค่ะ เอาว่าง่ายๆคือว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นกุลสตรี เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย เรียบร้อยนี่หมายถึงว่าผ้าพับไว้แบบเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่มีแบบยับยับนะ อ่า สวยงาม สวยทรงองเอวน้องสวยงามค่ะ อ่า เราก็อยากจะทำสายนี้อยู่ค่ะ แต่เรายังหาผู้ให้นางยังไม่ ยังไม่ได้ ยังไม่ตกลงปรงใจเท่าไหร่ เพราะว่ามัวแต่ไปนั่นโฟกัสอยู่กับสายแก้มเหลืองสายนั่นแหละค่ะ อ่า ลูติโน่ อืม เราอยากทำลูติโน่แก้มเหลืองเนาะ เราก็เลยโฟกัสไปทางนู้นก่อน อืม สวยค่ะ สวยจริงๆอ่ะ อืม ก็มีคนสนใจอยู่นะคะ อ่า แต่ว่าเราไม่ปล่อยเนาะ ขอให้เป็นเด็กเก็บค่ะ อืม สวยอ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย อ๋อ ก็ใกล้จะได้เวลาหาผัวให้แล้วละว่านี่ อีนางฟ้า สวยไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ชมความงามๆ ความสวยๆของน้องนางฟ้า น้องลิลลี่ค่ะ ชื่อลิลลี่นะคะ แต่ยายเรียกนางฟ้าค่ะ น้องนางฟ้าหรือว่าน้องลิลลี่นี่ก็เป็นลูกของอ่าสาย อาร์ เอส นะคะ อ่า พอดีน้องเป็นอัลบิโน่ก็เลยไม่ได้ split ค่ะ ก็มี split อาร์ เอส หนึ่งตัวค่ะ อ่า ชื่อจิ๋วหลิวก็เป็นพี่ชายเขานี่แหละค่ะ ก็น้องนางฟ้าก็เป็นตัวเมียเนาะ ก็เลยไม่ได้ split แต่ว่าพี่ชายเขาพี่จิ๋วหลิวอ่ะเขาเป็น split อาร์ เอส ก็ไปได้ทั้งอ่า split อาร์ เอส และ split แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชม โอ้ยงง อืม ก็ยังไม่ได้หาคู่หาอะไรให้หรอกค่ะ โฟกัสไปที่แก้มเหลือง ก็คือว่าตอนแรกเราเอามาจากอ่าสายมาจากอ่าทางนครปฐมเนาะ อ่าพ่อบุญเติม เราจะมาทำ อาร์ เอส แก้มเหลืองนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามัน มัน มันยากมากๆ มัน โอ้ เข้าคู่ยากมากๆค่ะ แล้วต้องไปต่ออีกหลายต่ออยู่ค่ะ มันยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยหยุดมาโฟกัส นั่นแหละค่ะ สายแก้มเหลือง อืม ตัวผู้พอได้มาก็หลงกันอยู่นั่นแหละ <laughs> อ่า สำหรับ อาร์ เอส สปีดแก้มเหลือง อ่า ก็ได้มาหนึ่งตัวเนาะ แต่ ก็ ยังไม่ได้เข้าคู่กันหรอกค่ะ อ่า อ่า ก็อย่างว่านะคะ เราโฟกัสไปที่ อ่า แก้มเหลือง คู่แก้มเหลืองก่อนค่ะ อืม มันมีหลายขั้นตอนมากๆนะคะ สำหรับการทำ อาร์ เอส แก้มเหลืองนะคะท่านผู้ชม พอๆกับ อ่า ทำ อ่า สปิดแก้มเหลือง แก้มเหลืองตัวผู้อะไรนี่แหละ โอ้ ปวดหัว เออ พูดไปแล้วก็ปวดหัวเนาะ ชมความสวยๆงามๆของน้องนางฟ้า น้องลิลลี่ เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่ายายหลงหลานไหม หลง รักทุกตัว แต่ไม่ค่อยได้มาโพสต์ค่ะ สวยขยี้ใจ องครักษ์พิทักษ์นก มาอ้อนอะไรเนาะ อ้อนจะกินเนี่ยปลาเส้นอีละวะ สำหรับปลาเส้นนะคะ ก็จะให้กินเฉพาะพาโร่เท่านั้นค่ะ อ่า เป็นยี่ห้ออื่นๆไม่ให้กินค่ะ เพราะว่า อ่า โซเดียมมันเยอะเนาะ ผงชูรสหลาย <laughs> พาโร่ค่ะ อร่อย ชีวิตยายขาดเสียงหมาเห่าหมานี่ไม่ได้ค่ะ ก็ทุกวันก็อาศัยเขานี่แหละค่ะ แขกไปไทยมาเห่าส่งเสียงให้เออ ก็ยังพอรู้เนาะ น่ะ มารยาทดีมากเลยแหละ ถ้าซื้อขนมซื้ออะไรมาให้ เธอจะต้องขอบคุณก่อนถึงจะกิน <laughs> สำหรับมิสกี้กี้ นางก็เป็นหมาจรหมาข้างนอกไม่มีที่หลับที่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ ไม่คิดว่าจะฝึกได้เนาะ ก็ค่อยๆดัดค่อยๆฝึกเขา จนนิสัยเขาได้ขนาดนี้ค่ะ โอ้ พูดเรื่องนกหรือเรื่องหมาเนาะบาดนี้ ไปเรื่องหมาเฉย อ้าย มาเมืองนกงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชมความสวยความงามของน้องนกต่อเลยค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมค่ะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยมาหน่อยก็ได้นะคะ ยายไม่ดุหรอก ยายใจดีนะ อืม ยายไม่ดุ คุยเรื่องหมากเรื่องพลูก็ได้ <laughs> เออ <laughs> ก็คลิปนี้ก็นำภาพสวยๆน่ารักๆของอัลบิโน่ นกแสนสวยแม่นางฟ้า ขวัญใจของนกบ้านเนื้อทองค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ถ้าน้องนกสวยถูกใจโดนใจท่านผู้ชม ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ อืมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักจากช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ